สวัสดีจ้าหญิงหญิง คลิปนี้มีเรื่องเล่า พี่สาวฉันเองที่ใส่แว่นตา เธอชื่อป้าภัย เธอเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เปลี่ยนแปลงอะไรวะติอุ้ยฉันละอยากเล่าหญิง พี่สาวฉันทำงานมาตั้งแต่อายุสิบห้านะหญิง แม่ฉันน่ะสิคอยพร่ำบอกพร่ำเว้าสู่ฟังตลอดเวลาว่าเอื้อยน่ะเขาไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานที่พระประแดงตั้งแต่อายุสิบห้าคอยส่งเงินให้แม่เลี้ยงน้องเลี้ยงนงเออเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านกับอ้ายสองคนแต่กี้แต่ก่อนแม่ก็บ่มีเงินให้เอื้อยไปโรงเรียน เอื้อยก็เลยเสียสละเขาไปเฮ็ดงานโรงงานอยู่ที่พระประแดงส่งเงินส่งคำมาจุนเจือครอบครัวเลี้ยงน้องเออเธอแม่ฉันก็คอยสิพร่ำบอกอยู่ตลอดเวลาอยู่แบบนี้ พอเธอทำงานที่พระประแดงได้สักพักหนึ่งเธอก็ย้ายกลับมาทำงานที่เขตอุตสาหกรรมบ้านเรานี่แหละ อยู่ที่บริษัทนี้ประมาณยี่สิบกว่าปี เธอหญิง เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตเอียงเธอ บริษัทเศรษฐกิจบ่ดี บริษัทปิดตัวลง โดยที่ไม่มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลยนะ ปิดแบบกระทันหัน แต่การไม่มี โอ ที ทำก็เป็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละหญิง ค่อนข้างที่จะกระชอนกระแทนมากบ่มีโอมาเรื่อยๆ เออ บัดที่นี่ผัดปิดโตลงภายในเดือนนี้แหละหญิง เออ พี่สาวฉันตกงาน ตกบ่ได้ตกผู้เดียวได้หญิง ทำงานบริษัทนี้สามคน พี่สาวฉันตกงานทั้งหมดสามคนภายในครอบครัวน่ะเธอ เธอจะไม่ให้บอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ยังไง เธอดู พี่สาวฉันยืนเห็นงานในบรรยากาศแบบนี้ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปี เข้างานหกโมงเลิกงานทุ่มหนึ่งกลับถึงบ้านเกือบสองทุ่ม ออกจากบ้านตั้งแต่หกโมง เธอชีวิตเธออยู่แบบนี้มา ยี่สิบ กว่าปีนะหญิง ยืนอยู่จังสี่ล่ะเธอ เธอดูความอดทนพี่สาวฉันสุดยอด ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในที่ทำงานของพี่นะคะ เธอความอดทนเธอเยอะมาก และเธอก็ค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้ว ตกงานครั้งนี้กะกะว่าสิบ่ไปสมัครมองใดแล้วล่ะจ้ะ ก็จะมาทำหน้าที่แม่รับส่งลูก แต่ใดๆคือคนเคยเห็นงานนะหญิง คนเคยทำงาน เธออยู่ซื่อๆบ่เป็นดอก มาฝึกเฮ็ดขนมไทย เธอถ้ามีจัดเบรกสำนักงานหน่วยงานของรัฐหรือบริษัทเอกชนต่างๆนะจ๊ะ สนับสนุนครอบครัวเราได้นะ ที่บ้านเรามีขนมไทยจัดเบรกหลายแบบนะจ๊ะ ขนมกล้วย ขนมฟักทอง ขนมใส่ไส้ ขนมหน่อไม้ ทำได้มากกว่านี้นะทุกคน ตอนนี้กำลังฝึกฝีมืออยู่จ้ะ เออ อยู่ซื่อๆบ่เป็นหรอกหลังจากไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะ เออ แม่ฉันกับพ่อคอยกำกับดูแลว่าทำแบบไหนแบบไหน พี่สาวคนนี้จะเฮ็ดขนมบ่ค่อยเก่งเพราะว่าเธอน่ะก็ทำงานมาตลอดนะจ๊ะ ตอนที่ช่วงฉันทำขนมขายกับแม่ ก็จะมีฉันกับพี่สาวอีกคนหนึ่งของฉันที่เป็นคนห่อขนมกวนขนม พี่สาวคนนี้ก็สิอยู่กรุงเทพซะส่วนมาก เธอตอนนี้กำลังฝึกปือฝีมือนะจ๊ะ แต่ว่าได้คุณยายจ๋าถ่ายทอดกลยุทธ์ให้ ทุกอย่างมันต้องเป๊ะอยู่แล้วหญิง เธอมาสนับสนุนกิจการเล็กๆน้อยๆในครอบครัวของฉันให้เด้อ เธอเบิง คนนี้จ้าเป็นคนถ่ายทอดวิชาและก็สูตรขนมต่างๆ ดั้งเดิมเด้อหญิง สูตรโบราณเด้อจ้า อร่อยทุกคำอร่อยทุกอย่างจ้ะหญิง เธอกลับมาซื้อของเอื้อยฉันไปจัดเบรกจัดหยังในเด้อสนับสนุนด้วยนะจ๊ะกะกะว่าสิบ่ของานลงงานแล้วล่ะเอื้อยนะเออเธอก็อายุหลายแล้วก็พักผ่อนอยู่บ้านเมาะๆ